ออกไปเจอฟ้า ไปเจอทะเล เจอภูเขา ไม่ต้องหวั่นเศร้า ไม่ต้องมาหวั่นเศร้าใจ
สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาพามาหาเบิ่งเห็ดเผาะครับ จักออกน้อยออกหลายส่ำเลอครับผม ย่างหาเลาะเบิ่งครับ นี่ครับ เห็ดเผาะฝ้ายครับผม เห็ดเผาะฝ้าย ยังไม่ทันออกหลายครับ เดี๋ยวมาย่างหาซะเบิ่งครับผม เห็ดเผาะฝ้ายครับนี่ อยู่ดานหินครับตอนนี้ ดานหิน ดานกระโปะครับ เห็นสองดอกครับ มาเบิ่งว่ามันออกหรือยังน่ะนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ อันนี้นะขี้กระต่ายครับนี่ คือกันแท้ๆครับ ต่างแค่สีครับ กับเห็ดเผาะครับนี่ ขี้กระต่ายครับ กลมๆนี่ กระตูมันกระจักอยู่ตะเลอครับ นี่ครับนี่ กลมๆนี่ครับ ขี้กระต่ายนะครับพวกนี้ นี่ครับ กระต่ายหลายครับ ดานนี่ นี่ครับ จุดเป็นจุดอยู่นะครับ กลมๆนี่นะครับ ขี้กระต่ายทั้งหมดครับนี่ นี่ครับ ขี้กระต่ายทั้งหมดแหละครับนี่ เห็ดนี่เพื่อนเห็นครับ เห็นแต่ขี้กระต่าย <laughs> ย่างหาเลาะไปตามกกไม้ฮั่งนี่แหละครับ เงากกไม้ฮั่งนี่แหละครับ ป่ากกไม้ฮั่งครับนี่ เป็นเลยหัวหน้า ถ้าเลิกก้อนหินใหญ่เฮา อ้อมแอมก้อนหินฟ้าก้อนหินใหญ่ไปนั้น ดอกเก่ามันหลายอยู่ ดอกปีกายนี่ หาปีนี้คือจัก <laughs> เห็ดเผาะฝ้ายสองดอก ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวก็ยังพอมีครับ ยังพอมีครับ แต่ไม่ได้เก็บดอกกระเจียวละครับ มันย่างหาเบิ่งเห็ดเผาะครับ ก็บ่แม่นว่าแนวละได้ดอกเห็ดเผาะก็ได้เข้ามาเบิ่ง แวะเข้ามาเบิ่งครับ เผื่อมันออกระบุแถวบ้านมันคือว่าออกหลายอยู่นั่นนะครับ แถวพี้เสยยะลาคือว่าล่ะมันยะลาได้ครับแถวพี้ อันนี้นี่ดอกเก่าๆมันทั้งหมดได้ครับ ดอกปีกายนี้ครับนี่ แม่นหมดนะครับ นี่ นี่ครับ ที่เป็นแฉกๆคือดาวนี่นะครับ เวลาแก่เวลาแตกก็เป็นอันนี้นะครับ เห็ดเผาะครับผม นี่แหละครับ เห็ดเผาะหนังครับนี่ ฝนตกถืกละอ่อนละครับ มีแต่ดอกปีกายนี้ครับ หลายครับ หลาย <coughs> ดอกปีกายนี้ทั้งหมดละครับ นี่ครับ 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 เวลามันแก่มันก็แตก อันนี้ก็แตกออกแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่แตกครับนี่ นี่ครับ ข้างในมันครับ ข้างในมันก็เป็นอันนี้แหละครับ สปอร์ เวลาแก่แล้วก็แตกออกอันนี้แหละครับ เห็ดเผาะนะครับ ป่าเห็ดเผาะครับแถวๆนี้ นี่ครับ มาแตกออกกับบานอันนี้แหละครับ มันหมดทางเทิงนี่ครับนี่ หลายหลายครับ หลาย ปีกายนี้แถวนี้ไม่ได้มาหาครับนี่ นี่ครับ นี่ บานๆนี่ครับ แม่นเลยครับ นี่แม่นหมดละเห็ดเผาะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ดอกปีกายนี้มันทั้งหมดละครับนี่ เวลาแตกเวลาแก่มามันก็แตกออกอันนี้แหละครับ เห็ดเผาะนะครับ แตกออกเป็นรูปดาวนี้ล่ะครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหาดอกปีนี้มึงดูครับ แถวนี้หลายครับ หลาย มีแต่ดอกเก่าๆทั้งหมดครับ นี่ดอกเก่ามันทั้งหมด อ๋อครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว พ้อเห็ดเผาะแล้วครับ โอ้ พรานจิก พรานจิกครับ
ฮ้อนครับ
ฮ้อนนี่ครับ นี่ครับ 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 นี่ขาวๆนี่ครับ นี่ครับ อันนี้แหละครับ มันอยู่เวลาฝนตกครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่
หนึ่งเมล็ด
นี่ นี่เห็ดเผาะแล้วครับ นี่ ออกแล้วเด้อครับ มาเด้อ ดากระปุเด้อ นี่ครับ
แล้ว
นี่ครับ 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 นี่ครับ
โอ้ มีน้อยอยู่
น้อยอยู่ก็มี รีบไว้ รีบไว้
น้อย แล้วมันต้องได้ขูดแล้วพอหมู่นะ
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ อ้วนครับ
โอ้โห ที่ต้องการนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่ นี่แหละครับ นี่ เป็นอะไรขี้ดินอันนี้แหละครับ นี่ครับ
มุ่นแน่เงาเลย
<laughs> เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว พ้อ พ้อ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับผม
นี่ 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 นี่
เผาะครับ เอาครับ เดี๋ยวลองขูดเบิ่งเงานี้ก่อนครับ จักหน่อยครับนี่ ออกละได้ครับ จิกขูดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เม็ดใหญ่ครับ นี่ครับ เบา นี่พอหลายครับผม เอาครับ กำลังเริ่มออกเลยครับ นี่มีเท่าหลาย หาไปแนวนี้ล่ะครับ ตัวลอกก็แค่นั้นแหละ ตัวลอกนะ ใครยังเห็นเลยเนาะ ยังว่ามัน
ว่าอะไร มองหาแล้วทางลบแล้ว ปืนกูจะซื้อมา กำลังเลยโค้งไปหาปืน
นี่ครับผม เห็ดเผาะครับ กำลังเริ่มออกครับ ต้องได้ขูดหานะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในดินอยู่ครับผม ยังมีทันพ้นดินครับ ฝนยังมีตกหลาย ยังมีตกดุน่ะนะครับ ยังมีทันพ้นหน้าดิน ถ้าฝนตกดุนี่ มันละฟูเห็นขาวๆที่ถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละครับ มันเห็นขาวๆ เหลียวไปก็เห็นเป็นจุดเป็นจุดล่ะครับ ส่วนมากมีแต่ขูดจักปีครับขึ้นมานะ คือเก็บเอาดอกที่มันฟูขึ้นมาแล้วน่ะนะครับ เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์ครับ อาทิตย์ 2 อาทิตย์ แล้วขึ้นมาหาอีกครับ คือหลายกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มออกครับผม ตอนนี้นะ กำลังเริ่มออก ก็ได้ขูดหน้าดินนี่แหละครับ เพราะว่ามันยังอยู่ใต้พื้นดินครับตรงนี้ เป็นบางดอกที่มันพ้นดินที่เราเห็นนั่นแหละครับ การเราเห็นประมาณนั้นแหละครับ ที่มันพ้นดินขึ้นมาแน่ละนั่นนะครับ ย่างเหลียวไปนี่นะครับ เหลียว ถ้ามันพ้นดินแล้วนะ เหลียวไปไกลๆไปนี้ก็เห็นขาวๆเลยล่ะครับ สีมันละแปลกแตกต่างแท้เนาะครับผมนี่ ส่องไปนั่นนี่แหละครับ เห็นขาวๆเลยล่ะครับ ถ้ามันออกได้ครับ ฝนตกห้ำดุแห้งปลุปลูอยู่ล่ะครับ แม่นบ่ครับ ดอกนี้ครับ ก้อนหิน ก้อนหินครับนี่ ก้อนหิน เหลียวไปนั่นนี้แหละครับ ส่องไปนี่แหละครับ นี่ครับ ตามพื้นนี่แหละครับ มันพื้นนะครับ นี่ครับ ก้อนหินบ่ครับนี่ นี่ครับ โอ้ เห็ดเผาะครับ อ๋อ ดอกนี้เถอะครับ ของแท้ครับ โอ้ ใหญ่อีหลีครับ โอ้ครับ เห็ดเผาะเหรอครับนี่ นี่ครับ สีแปลกแตกต่างแท้เนาะครับนี่ ยังหาเบิ่งแถวนี้ล่ะครับนี่ ถ้าตัวเริ่มมันฟูนะครับ ตัวเริ่มมันฟูก็เห็นอันนี้ล่ะครับ ถ้าตัวเริ่มมีฟูก็ได้ขูดล่ะครับ แม่นบ่ครับ สงสัยได้ครับ เห็นขาวๆแล้วสงสัยโลดล่ะครับ มาหาเห็ดเผาะนะ ขาวๆ เฮ้ย แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะครับ มันมีหลายครับ มีหลาย เจ้าเมื่อยล่ะครับ ทำออนไลน์จะเบิ่งเอาครับ โคกันสนั่นล่ะครับ เก็บกันสนั่นล่ะ กดติดตามไว้เลยเด้อครับ เนี่ยพามาหาได้มาออนไลน์นี่ครับ เห็ดเผาะนี่ครับ ป่าเห็ดเผาะครับแถวนี้ ป่าเห็ดเผาะ อันนี้มันทันออนไลน์ก็ธรรมดาในนี้ล่ะครับ ครับ ขึ้นมาย่างเบิ่ง มาย่างเลาะเบิ่งซื่อๆครับ เห็นบรรยากาศมันเป็นตามีละนะครับ คือฮอดยามละ แถวๆบ้าน แถวๆตีนภูเขาก็ได้แน่ละนะ ขึ้นมาเบิ่งล่ะครับ ก็อออยู่ อออยู่มีหลายแบบนี้ล่ะครับ ที่เห็นเก็บนี่แหละครับ มีหลายไปเลยครับ ย่างหาตัวทีบครับ เด้ครับนี่ มันเป็นขาวๆในนี้แหละครับ นี่ นี่ครับ ขาวๆในนี้แหละครับ นี่ แม่นละครับ นี่ นี่ครับ ครับ เห็ดเผาะครับผม เห็ดละโงกแถวนี้ก็ออกขนาดบ่ครับ หายังมีฮอดยามคือกันเห็ดละโงกครับนี่ เห็ดเผาะครับ หาขุดหาหมู่มันล่ะครับอันนี้ บางทีมีหมู่มันแถวนี้ได้ครับ โอ้ ดอกน้อยจังเว้ย น้อยแฮง แต่ก็เริ่มเลย ขุดเบิ่งในนี้แหละครับ ขุดเบิ่งหน้าดินนี่แหละครับ ถ้ามันมีก็หลุดออกมาแล้วล่ะขาวๆครับ ดอกเดียวนี่ก็นี่ ที่ป้างครับ ดอกเดียวครับ ขุดหาเบิ่งคู่มันล่ะครับบาด ย่างอ้อมควานทุกที่ อยู่ตรงตาก็นี่ นี่ครับ เตะละครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ขุดแฮงโพดมีได้เด้อครับ ยังอ่อนครับ ยังอ่อน ก็เริ่มออกปีนี้ครับ มาครับ นี่ครับ นี่ครับ สามดอกครับ มองละน้อยครับผม มองละน้อย มีโฟกัสกล้องครับ มองละน้อยครับผม นี่แหละครับ เห็ดเผาะเฮามื้อนี้ครับผม สักก็เริ่มออกครับ ยังไม่ทันออกหลายครับตอนนี้ แต่ยังพอได้เห็นอยู่ครับว่ามันเริ่มออกแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ครับ มาเอาครับ แถวๆ แถวๆนี้ครับ แถวๆนี้ แถวๆนี้นี่ป่าเห็ดเผาะ เห็ดละโงกครับ แถวๆนี้ เดี๋ยวเฮาพามาหาอีกเทื่อนึงครับ ก็ฝากกดติดตามไว้เลยเด้อครับ ดอกใหญ่อีหลีครับ ดอกใหญ่กว่านิ้วโป้ ดอกใหญ่ครับ ถ้าบ่หลายแฮงคักกว่านี้ครับ หาเก็บนะครับนี่ ครับ ยังไม่ทันหลาย หาดอกมาก็โอ้ ดอกใหญ่ได้ครับ ถือว่าดอกใหญ่ได้ครับ ครับ ครับ แต่ละดอกครับผม แต่ละดอกครับ ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่มันครับ ดอกน้อยๆนี่ก็ได้เก็บได้ครับ เพราะว่าถ้าเฮาขูดแล้วมันพ้นดินขึ้นมาแล้วนี่ตายครับ ถ้ามีเก็บเอาก็ดีครับ เล็กๆน้อยๆพวกนี้หน้าครับ เดี๋ยวเฮาพามาหาอีกครับ เดี๋ยวเฮากำลังย่างหาเลาะมาอีกจักหน่อย จักเล็กจักน้อยครับ เผื่อมีอีกนั่นนะครับ ก็เพราะว่าวันนี้แหละครับ ย่างมากับเห็ดเผาะฝ้ายสองดอก แล้วก็มาเห็ดเผาะหนังนี่แหละครับ โอ้ เฉพาะต้นนี้อุ่มนี้บ่ครับ เดี๋ยวเฮาพาย่างฮ้านพู้นครับ พรานจิกโกเพิ่นไปละครับ ย่างฮ้านหาเลาะเบิ่งครับ ถ้าฝนตกหลายๆ มันออกหลายนี่ ถ้าฝนตกแฮงตกหลายนี่ มันจะเซาะหน้าดินแถวๆนี้แหละครับ เซาะหน้าดินเป็นทางลงมานะครับผม น้ำเซาะแล้วมันก็ปลุกปลูอยู่ที่ถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละครับ พ้นดินขึ้นมาประมาณนี้ ประมาณนี้นี่นะครับ เหลียวไปสีมันก็ละแตกต่างครับ ก็แม่นแล้วล่ะครับ เห็ดเผาะ แต่ว่าเห็นขาวๆ ไม่ได้นะครับ ฮอดยามนะ สงสัยอยู่เลยครับนี่ เฮ้ย มันเฮ้ยฝนตกอีกสักรอบสองรอบครับ มันก็ละพ้นหน้าดินขึ้นมา เฮาเหลียวไปเฮาก็หาง่ายครับ ไม่ต้องขูดหน้าดินครับ ไปก็เก็บเอาตัวมันฟูขึ้นมานั่นแหละครับ ฮอดยามฝน ฮอดยามน้ำสะเมื่อนั้นน่ะนะครับ หาย่างไปก็หาง่ายกว่านี้ครับ อันนี้มันยังได้ขูดครับเนี่ย ออกแถวนี้แหละครับ มันออกนะครับ ตัวมันพ้นดินแน่ ตัวมันอยู่ในใต้ดินแน่น่ะนะครับ ยังบ่ทันหลายคือว่านั่นแหละครับ แต่บ้านแถวตีนภู แต่บ้านนั้นเริ่มออกแล้ว แต่พี้ปกติลากว่านี้ครับ มันออกนะครับ ปกติยังไม่ทันออก แต่ว่าเห็นแต่บ้านออกก็เลยย่างขึ้นมาเบิ่งน่ะนะครับ ว่าออกหรือยัง มีแต่ดอกเทาๆของมันตั้งแต่ปีกายนี้นะครับ เท่าหลายที่พาย่างเลาะเบิ่งมาน่ะนะครับ แต่ก็เห็นนี่แหละครับ ว่าเริ่มออกแล้วครับ อาทิตย์หน้า อาทิตย์ สองอาทิตย์ครับ นี่เบิ่งเอาครับแถวนี้ เห็ดละโงกก็ละเริ่มออกครับบาดนี้ ถ้าฝนตกมาอีกเทื่อสองเทื่อนี่ครับ ป่าเห็ดละโงกทั้งหมดละครับแถวนี้ เดี๋ยวพาขึ้นมาถ่ายเห็ดละโงกอีกครับ พาขึ้นมาหาเห็ดละโงกอีก วันนี้เดี๋ยวย่างหาเห็ดเผาะอีกสักก้อนครับ ไปครับผม <laughs> ยินดีเห็น
ออมปุ๊บ มีที่เห็นคือ
เห็น มาเห็นอยู่นี่ เออ ฝนยังมีอันนั้น นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ เผาะครับ อยู่ในนี้แหละครับ ควัดขึ้นมานี่ครับ นี่ครับ เผาะหนังครับผม อ่อนๆล่ะครับนี่ เห็นไหม เห็นบ่ลูกพี่ โอ้ย มันก็น้อยโพด มันก็เกิดได้ครับ มันก็เกิด มันก็เริ่มออกครับผม เอาครับ ไว้ฝนตกหน้าครับผม นี่รอบหน้าเฮามาหาอีกครับ มาติดตามมาเลยเด้อครับ
หมู่หน่วยใหญ่นะ หมู่มีติ